สวัสดีครับ FC แฟนคลับ แฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โห นะครับ FC ทุกท่าน ต้านกระแสไม่ไหวจริงๆ เลยนะครับ ตลาดมหาโพธิ์นะครับ ได้ยกเลิกคอนเสิร์ตหมอลำฉาวกับลิเกแล้วนะครับ 26 กรกฎาคมนี้นะครับ FC ทุกท่าน เนื่องจากว่าชาวเน็ตหรือว่า FC ของเพจตลาดมหาโพธิ์นะครับ ได้ลงมติเสียงส่วนใหญ่นะครับ เป็นเสียงแนวทางเดียวกันเลยนะครับ บอกว่าไม่ไปดูแน่นอน หากมีวงหมอลำฉาวทำการแสดงนะครับ เรียกได้ว่าเสี่ยงต่อการขาดทุนสูงลิ่วเลยนะครับ โดยล่าสุดเพจสายใยแห่งรักก็ได้โพสต์ข้อความว่า ล่าสุดเจ้าของตลาดเพิ่นเปลี่ยนหน้าปกใหม่แล้วเด้อ ทนรับทัวร์ลงไม่ไหว เอ็นดูเพิ่นเด้นะครับ FC ทุกท่าน แล้วก็ทางเพจตลาดมหาโพธิ์ ทางแอดมินเพจนะครับ ก็ได้เปลี่ยนรายชื่อของศิลปินที่จะมาแทนวงหมอลำฉาวนะครับ โดยมีรายชื่อของศิลปิน เพื่อที่ให้ FC เข้าไปโหวตว่าจะเอาใครนะครับ มาแทนนะครับ FC ทุกท่าน เรียกได้ว่าคายอ้อเริ่มทำงานแล้วนะครับ ผิดคายอ้อ กระแสสังคมต่อต้านนะครับ FC ทุกท่าน จะโทษใครดีล่ะทีนี้นะครับ มันต้องโทษตัวเองนะครับ FC ทุกท่าน ตนเองทำไม่ดี จะมาโทษปี่โทษกลองก็คงไม่ได้นะครับ เพราะความมั่นหน้ามั่นโหนก ไม่แคร์สื่อ ไม่แคร์สังคม ทำสิ่งไม่ดีลงสื่อโซเชียลนะครับ FC ทุกท่าน จกหำด่าแม่ FC ปากแซบอยู่ตลอดเวลานะครับ เรียกได้ว่าทำแต่ละอย่างนี่สวนกระแสของสังคมทั้งสิ้นเลยนะครับ ดูถูก FC ของตนเอง ใดๆ ก็ตามนะครับ ไม่มีใครทำร้ายเราได้เท่ากับตนเองทำลายตนเองนะครับ FC ทุกท่าน ลืมไปแล้วว่าตนเองนั้นเป็นศิลปินดังขึ้นมาได้ก็เพราะสังคมโอบอุ้มนะครับ ในเมื่อคุณไม่แคร์สังคมไม่แคร์สื่อ สังคมก็ทิ้งคุณได้เช่นกันนะครับ FC ทุกท่าน ต่อไปนี้คงกลับมายากแล้วนะครับ ทำผิดแล้วไม่แก้ไข สร้างศัตรูไปทั่วนะครับ พังเพราะปากของตนเองและการกระทำของตนทั้งสิ้นนะครับ ทั้งบริวารลิ่วล้อ แม้แต่ติ่งน้ำหมากต่างๆนะครับ ระรานชาวบ้านเขาไปทั่ว ยิ่งส่งเสริมพากันตกต่ำนะครับ FC ทุกท่าน ทำดีได้ดี ทำไม่ดีแล้วจะได้ดียังไงล่ะครับ FC ทุกท่าน เรียกได้ว่าเป็นบทเรียนราคาแพงเลยนะครับ ชื่อเสียงดังได้ก็ดับได้ หากเราไม่รักษามันไว้นะครับ มันก็จบนะครับ FC ทุกท่าน หลังจากโพสต์นี้ของสายใยแห่งรัก ได้โพสต์ลงนะครับ ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยนะครับ เราเข้าไปอ่านดูกันนะครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไร กับโพสต์นี้ของสายใยแห่งรักนะครับ FC ทุกท่าน โดยคอมเมนต์แรกบอกว่า ดีนะที่คิดได้ทัน ไม่งั้นคุณเอ้ยนะครับ แต่แอดมินเขาน่ารักดีเนาะ พร้อมปรับเปลี่ยนแบบทันท่วงทีเลยนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคายอ้อกำลังทำงานค่ะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าดีนะ กลับตัวกลับใจ กลับได้ทันท่วงทีและคิดทัน มิเช่นนั้นแล้วขาดทุนย่อยยับ แม้กระทั่งเงินค่าโปสเตอร์ที่โปรโมทก็จะไม่ได้คืนเด้อนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ากลับลำได้ไวมากดีแล้วจ้านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าโดนยกเลิกงานด้วยหมอลำดัง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเลิศค่ะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ากลับลำได้ทัน งั้นตกคลองแน่ๆ ถึกใจคักนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรดาชาวเน็ตนะครับที่แสดงความคิดเห็นเข้ามาในเพจสายใยแห่งรักนะครับ หลังจากรับรู้เรื่องราวข่าวสารนะครับ วงหมอลำฉาวถูกยกเลิกงานนะครับ โดยทางเพจแอดมินของตลาดมหาโพธิ์นะครับ ได้เปลี่ยนรายชื่อนะครับ ยกเลิกคอนเสิร์ตของหมอลำฉาวแล้วนะครับ FC ทุกท่าน